คราวนี้เรามาดูวัตถุดิบในการแกงกบนะครับ จะมีกบครับ มีกะทิผมใช้เป็นกะทิสดนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้ดองครับ มีพริกหยวกครับ มีพริกแกงครับ มีใบมะกรูดครับ แล้วก็โหระพาครับ พริกแดงจินดาครับ ติดฐานไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทำความสะอาดกบนะฮะ ผ่าไส้ออกแล้วก็ดีของกบออกนะฮะ กบอันนี้ผมซื้อเป็นกบตลาดนะฮะ ไม่ได้พอดีเขามีขายแบบที่เขาทำไว้แล้วนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ แนะนำนะครับ เอามาเชือดเองก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้ความสดของกบด้วย และอีกแบบหนึ่งคือเนื้อของภายในกบเนี่ยมันจะไม่ออกสีแดงนะฮะ เพราะเราเชือดเองเนี่ยเราทำเลยเนี่ยเลือดมันก็จะออกเรียบร้อยนะฮะ ระหว่างรอเตาติดใช่ไหมครับ ก็เด็ดในส่วนของใบมะกรูดรอนะฮะ แล้วก็พริกแดงจินดาก็ผ่ากลางนะครับ ส่วนพริกหยวกก็ผ่าเฉพาะในส่วนของเปลือกนะฮะ คือที่ผมใช้พริกพริกหยวกเพิ่มเนี่ย จะได้เพิ่มสีสันด้วยนะครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะฮะ แล้วก็เด็ดในส่วนของโหระพานะครับ ส่วนในส่วนของหน่อไม้ดองนะครับ ผมจะต้มก่อนนะฮะ เพื่อขจัดความเค็มออกบ้างนะฮะ ผมต้มต้มสองรอบนะฮะ แล้วก็ชิมดูว่าถ้ามันหมดรสชาติเค็มเนี่ยก็พอนะฮะ เพื่อนๆคนไหนจะต้มรอบเดียวก็ได้ แต่ว่าตอนต้มก็ชิมรสชาติดูก่อนนะครับ คราวนี้ก็มาย่างกบ ย่างกบนี่แค่พอ พอเหลืองๆนะฮะ ไม่ต้องสุกมากก็ได้ครับ อาจจะสุกเฉพาะภายนอกนะฮะ ภายในก็ไม่ต้องสุกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปแกงอีกรอบนึงนะครับ กบค่อนข้างตัวเล็กนะฮะ เนี่ยสุกประมาณนี้ครับ เนี่ยเสร็จแล้วเรานำมาฉีกนะฮะ ฉีกเนี่ยโดยเด็ดในส่วนของเล็บตีนกับเล็บมือมันออกนะฮะ ก็เด็ดทั้งข้อเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของปากกบนะครับ ฉีกเป็นชิ้นๆนะครับ เนี่ยครับ คราวนี้เรามาเตรียมตัวแกงนะครับ ใส่หัวกะทิลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงครับ คราวนี้ก็ละลายพริกแกงนะฮะ ช่วงนี้ก็ใช้ไฟอ่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวในส่วนของพริกแกงจะไหม้นะครับ บางคนไม่ใช่หน่อไม้ดองก็คือที่ผมเคยแกงผมใช้ในส่วนของใบบะดันนะฮะหรือใบชะมวงฮะมันอาจจะออกรสชาติ เปรี้ยวเล็กน้อยด้วยนะครับก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้หาไม่ได้ครับ ไม่ได้ไปตลาดฮะ ไม่ได้ไปตลาดไทยนะครับ ละลายพริกแกงแล้วก็เคี่ยวพริกแกงเนี่ยให้แตกมันครับนะฮะ พอแตกมันเสร็จก็ หัวกะทิส่วนที่เหลือก็เทลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อกบครับ เขี่ยให้โดนน้ำกะทินะฮะแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะฮะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนหางกะทิที่เหลือนะครับ กะทินี่เขาจะแยกมีหัวกับหางมานะฮะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ แล้วก็รสดีครับ แล้วก็น้ำปลาครับ นะครับคนผสมให้ในส่วนของน้ำ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ละลายนะฮะ ขอเพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองครับ หน่อไม้ดองนี่ผมก็ดองเองนะฮะ พอดีข้างบ้านก็มีหน่อไม้นะ ก็เลยจัดการซะดองเองเลยครับ แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ อ่อนเค็มครับผมขอเพิ่มน้ำปลาหน่อย ได้รสชาติที่ต้องการก็ตามด้วยพริกแดงจินดากับพริกหยวกนะครับ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะครับ โดยส่วนตัวนะนะฮะผมเป็นคนปทุมนะฮะ รสชาติแกงแบบแกงกะทิเนี่ยนะฮะ ก็จะออก เค็มหน่อยหวานนิดแล้วก็เผ็ดนะฮะจะแต่จะไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็จะไม่หวานมากนะฮะ จะประมาณหวานปลายริมนะฮะ ตอนนี้ก็ปิดฝารอเดือดนะครับ พอเดือดอีกรอบใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยในส่วนของ ใบโหระพาเลยครับ เป็นอัน เสร็จขั้นตอนแล้วนะฮะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ให้โหระพาเนี่ยไปส่งกลิ่นหอมในน้ำแกงนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ